สวย แข่งเมื่อกี้ว่าคุ้มแล้วนะ นี่คุ้มกว่า
ใครเอาเบียร์มากินบอกมา
โอ้ยสวยมากคันลังมากค่ะ เออ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง อิสฝ้าย นะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลย ยังไงทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ในวันนี้นะคะฝ้ายก็จะพาทุกคนมาทัวร์ทริปน้ำตกกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะบอกเลยว่าฝ้ายค่อนข้างที่จะมีความเครียดสูงมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้ออกมาเปิดหูเปิดตานะคะ มาชื่นชมกับธรรมชาติ นี่คือความร่มรื่นของธรรมชาติค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำตกที่จังหวัดสระบุรีนะคะฝ้ายก็มาล่องแก่งแบบชิลๆกับรุ่นน้องนะคะ มันสวยมากเลยอะทุกคนคือดูในกล้องอะมันอาจจะแบบดูธรรมดาใช่ปะแต่เห็นด้วยตาแล้วก็ตอนที่เราอยู่ในบรรยากาศนั้นนะคือมันมันดีมาก มันร่มรื่นมันสดชื่นแล้วมันก็รู้สึกเย็นมัน
พี่แป๊บนึงได้ไหมพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ชื่นใจไปหมดเลยค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ สนุกมากเลยแล้วก็แบบสวย พี่อยู่ที่นี่มานานแล้วหรือยังคะ
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า พี่เบื่อไหม
ไม่
รู้สึกสสวยไหม
ก็ช่วยอยู่
แบบเนาะคือหนูว่าไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกแบบมันยังสวยอยู่ หนูอยากถามพี่ที่อยู่แบบอยู่แค่ตรงเนี้ยสองปีกว่าพี่แบบไม่รู้สึกเบื่อเลยใช่ไหม เออหนูว่ามันสวยมากเลยอ่ะใช่
ฝ้ายรู้สึกแบบมันสวยมากก็ถามพี่เขาไปเลยนะคะ ว่าพี่ทำงานตรงนี้กี่ปีแล้วก็คือพี่เขาบอกว่าสองปีกว่านะคะ พี่รู้สึกเบื่อบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย มันยังรู้สึกสวยในสายตาพี่อยู่ไหม เขาก็บอกว่ามันก็ยังสวยอยู่มากเลยนะคะ
ใครเอาเบียร์มากินบอกมา บอกมา
แบบ
สวยอ่ะ
โอ้ทุกคน ความเป็นธรรมชาติอะมันอยู่ในใจของมนุษย์เราแบบตลอดไปเลยอะคือต่อให้เราจะอยู่ในเมืองแค่ไหน วันหนึ่งเราก็นึกถึงธรรมชาติ พอล่องเรือมาถึงครึ่งทางนะคะ เขาก็จะมีจุดแวะพักให้เราถ่ายรูปก็คือจุดนี้เองค่ะทุกคน
อุ้ยสูงอ่ะ
ตอนที่ดูในกล้องอะมันดูแบบเหมือนจะไม่สูงใช่ไหม แต่ตอนที่ฝ้ายนั่งเรือจริงๆ เฮ้ยมันยวบลงไปเลยแล้วฝ้ายก็กรี๊ดออกมาเลยนะคะ และนี่คือรูปถ่ายของฝ้ายเองค่ะ เห็นหน้าตัวเองก็รู้แล้วว่าสดชื่นแค่ไหน ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งกันแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการล่องเรือบอกเลยว่า คุ้มล่องแก่งว่าดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูวิวบนสะพานพร้อมกันค่ะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวพี่พี่เขาแนะนำว่าให้เราอะขึ้นไปถ่ายบนสะพานใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าความสวยบนสะพานอะมันแค่ไหนนะ อุ้ย
สวย
โอ้ สวย
คุ้มแล้ว
สวยมาก
เรื่องแข่งเมื่อกี้ว่าคุ้มแล้วนะ
นี่คุ้มกว่า
เอออุ้ยวิวโคตรดีอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูภาพตรงหน้าว่าไฟเห็นอะไร
นี่ทุกคน โอ้ นี่ถ้าแบบมาตอนเช้านะแล้วแบบมีหมอก
ใช
นิดๆอ่ะ
่
โคตรดี
ทุกคนนี่คือภาพที่ฝ้ายเห็น โอ้
อุ้ยสวยมาก
สวยปะ คือแบบไม่รู้ว่าจะเก็บความสวยทั้งหมดเนี้ยไว้ในมือถือยังไงหมด
แล้วแบบ
อุ้ย
ในมือถือว่าสวยแล้วลองมาดูแบบ
เห็นด้วยตาคือแบบสวยมาก
จริงๆตกซูมได้ไหม สวยมาก โอ้ยสวยมากคันลังมากค่ะเออ
เราจะขึ้นบนเรือกันนะคะ อ่าน้อง <laughs> วิธีที่เราจะนั่งไปกันในวันนี้ ก็คือบนเรือ แบบนี้เลย
โอ้
ทุกคนดูวิวดิ สวยมาก
ใครไม่ตอบฉันตอบให้สวย
เนาะ แล้วดูข้าว ดูข้าวหน่อย ภูเขาแบบน่ารักเลยอย่างเงี้ย ไปนะข้าว ถึงแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
ดีมาก
ในไอจีเลย
เออ ดีมากดีมาก สวยมาก
ไปกันต่อที่จังหวัดนครนายกค่ะทุกคน เมื่อกี้ที่สระบุรีจะเป็นแนวล่องเรือใช่ไหมคะ เป็นล่องแก่ง แต่อันเนี้ยจะเป็นน้ำตกแบบลำธารนะคะ ให้เราแบบไปนั่งเล่นกันชิลๆนะคะ ทางเดินเข้ามาก็แบบสวยตั้งแต่ทางเดินแล้วทุกคน น้ำตกคือดีมากเย็นมาก และเดี๋ยวฝ้ายจะขึ้นไปบนต้นน้ำนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูป
เดินทางมาถึงน้ำตกสาริกานะคะกำลังขึ้นไป บนน้ำตก โห สวยมากอ่ะ รู้สึกได้ถึงละอองน้ำ คือมันตก คือตกแรงมาก
ถึงต้นทานน้ำตกแล้วค่ะทุกคน มันสวยมากเลย ทีนี้นะคะเราก็แวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันให้หนำใจไปเลย ทุกคนสังเกตไหมว่าฝ้ายอะตัวเปียกหมดเลย สิ่งหนึ่งที่ฝ้ายไม่ได้ทำเลยก็คือการที่ฝ้ายไม่ได้เอาตัวไปจุ่มน้ำเลยค่ะทุกคน ไอ้ที่เปียกๆที่ทุกคนเห็นนะมันคือละอองน้ำจากน้ำตกนะคะ บอกได้เลยว่าตกแรงมากนะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเข้าไปใกล้ขนาดนั้นได้ ไม่งั้นเราก็จะเกิดอันตรายนะคะ จากนั้นนะคะฝ้ายก็ลงมาเล่นที่ด้านล่างนะคะ ก็คือมองจากด้านบนลงมาด้านล่างอ่ะคือสวยมากเลยทุกคน แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็แบบน้ำเย็น คือดีอ่ะดีไปหมดเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้เราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนู่นมา ไหนอ่ะ นี่ข้างบนนี้นะคะ ตรงนู้นนู่นแถวๆนู้น แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่ง ตรงนี้ ทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ คุ้มมากกับการที่แบบขับรถสองชั่วโมงจากกรุงเทพสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพื่อมาตรงเนี้ยแบบมันดีมากเลยอ่ะ สุดยอดมากจริงๆนะคะ
ฝ้ายก็ได้เก็บวิวสวยๆทั้งหมดนะคะ มาฝากทุกคนและนี่ก็คือภาพทั้งหมดเลยค่ะ จากต้นน้ำนะคะ ไปจนถึงลำธารด้านล่างนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยไหม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่เขาแบบเล่นน้ำนั่งเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงใกล้เย็นแล้วเขาก็น่าจะกำลังกลับกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ ที่เราเดินขึ้นมานะคะ ไม่เหนื่อยมากค่ะ ไม่ได้ไกลมาก
เรียบร้อยกลับกัน เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันต่อดีข้าว หาดูเอา ที่ไหนก็ที่นั่น <laughs> เย็นแล้วไม่คิดมากแล้ว <laughs> ไม่คิดเยอะ
อาจจะแบบแถวๆรังสิตมั้ง
อืม ใช่ใช่ฟิวเจอร์พาร์คนี้
ได้แล้ว
ตอนแรกว่าจะหาอะไรกินแถวรังสิตใช่ไหมทุกคน เสร็จปุ๊บฝนตกหนักมาก โอเค เรากลับบ้านดีกว่า แล้วเราแว้นออกมากินอะไรกันแถวบ้านเราวันนี้ฝ้ายบอกเลยว่าตัวเองโชคดีมากนะเพราะว่าฝนนะทำท่าจะตกตั้งแต่กลางวันแต่ไม่ตกเลยแล้วฟ้าครึ้มนั่นก็เลยทำให้เราไม่ร้อนเลยทุกคน
ใส่หูข้าว อ๋ออยู่ ร้านนี้เหรอ
เพราะว่ามันไม่มีแดด แล้วตอนที่เราขึ้นรถกลับบ้านก็คือฝนตกหนัก
แดด
แล้วพอถึงบ้านนะคะ
ข้าว
ฝนก็ไม่ตก
เราสองคนนี้ก็สุดเนอะ ไปเที่ยวมาวันหนึ่งต่อ แล้วยังจะกินหมูกระทะต่ออีก ใช่ โคตรเลิศเลยว่ะ
หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง อันนี้คือเรื่องจริงค่ะทุกคน
ใช่
จากการนั่งรถมาเหนื่อยๆนะคะ ทั้งหมดรวมแล้วประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย บอกเลยว่าพอได้กลับมากินหมูกระทะนะคะ คือฮีลใจมาก แล้วก็ วันนี้มันเป็นวันที่ดีมากเลยอะทุกคน ฝ้ายรู้สึกมีความสุขมากนะคะ จากการที่แบบเครียดมาหลายวันหลาย อาทิตย์มากเลยอะวันนี้คือเหมือนแบบได้มารับพลังบวกแล้วก็ปลดปล่อยพลังนะคะ ยังไงก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะฝ้ายขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอให้ผ่านในทุกๆปัญหาไปได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของฝ้ายด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนไว้พบกัน อี พี หน้าหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับฝ้ายนะคะ บ๊ายบายค่ะ